สวัสดีครับผม กลับมาพบมาปอกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนค้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมมาเลยครับ สวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาชม การเจริญเติบโตของ เชื้อเห็ดมิลกี้ครับที่ได้ หลังจากที่ได้ขยายเชื้อลงก้อนฟางครับ ที่ได้อัดมา ผ่านไปมื้อนี้ก็ เข้าสู่วันที่สามแล้วครับ เดี๋ยวให้ พี่น้องเฮาเบิ่งครับว่าพัฒนาการ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง ผ่านไปสามมื้อ เชื้อเห็ดขึ้นเต็มครับ เชื้อเริ่มเดินแล้ว ก็ถือว่าเป็น สัญญาณที่ดีครับ เห็นไหมครับ เชื้อเห็ดเริ่มเดินขาวขึ้น แล้วครับนี่ แค่สามมือครับ ก็ถือว่า โอเคครับ ในการ เจริญเติบโตของ เชื้อเห็ดเนี่ย ขึ้นแทบจะทุกก้อนแล้วครับเนี่ยสามวัน ก็หลังจากนี้ก็สิทิ้งไว้อีกประมาณ โดยรวมแล้วมันจะอยู่ประมาณสิบห้ามื้อครับ สิบห้าวัน จะมีไอน้ำเกาะ ด้วยความชื้นแล้วก็ ความ <coughs> อุณหภูมิที่เหมาะสม และความชื้นที่ได้เขาจะเฮ็ดให้ มีไอน้ำเกาะตามเชื้อนี่ครับ มันก็เลยสิเฮ็ดให้การเจริญเติบโตของเชื้อ ได้ดีขึ้นครับ นี่ครับอุณหภูมิ สามสิบสี่องศาครับถือว่าคงที่ ส่วนชุดนี้ก็ เป็นชุดของวันที่สิบแปดครับผ่านไปสองวัน เพราะว่าตัวนั้นก่อนมือหนึ่งแล้วก็มามือนี้อีก ตัวหนึ่งครับ นี่ สองวันก็เริ่มขึ้นเชื้อแล้วครับ เชื้อเริ่มเดิน ทุกก้อน ก็สิเดินหน่อยเดินหลาย ก็ตาม สิเป็นอยู่ครับ ข้างล่างก็ ยังบ่ทันได้ขึ้นดี เชื้อเริ่มเดิน ก็ถือว่าโอเคครับ ในระดับหนึ่งแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องรอ ให้เชื้อเพิ่น เดินเต็มก้อนครับ ก่อนที่เอาไปขยาย เพื่อเปิดดอกอีกต่อไปครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้ามื้อในขั้นตอนนี้ ถ้ารวมจากการเพาะเชื้อ มาถึงก่อนเปิดดอกนี่ จะใช้เวลารวมประมาณหนึ่งเดือนครับ ก็ถือว่า ใช้เวลาพอสมควรเลยครับ ทดลองไปครับ ว่า ผ่านขั้นตอนที่สองแล้ว แล้วเราสิไปถึงขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนสุดท้ายบ่ครับ ว่าสิได้ เห็นดอกเห็ดบ่ หรือสิล้มเหลว จั่งใดก็ ฝากพี่ฝากน้องเรา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับมือใหม่ หัดเพาะเชื้อเห็ด อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ผสมผสานของ ผมเองครับ เพราะว่าก็เบิ่งจาก หลายๆท่าน หลายๆอาจารย์มาแบบนั้น แบบนี้ แบบนี้ แบบนั้น ส่วนตัวผมก็ พอมีความรู้เรื่อง เชื้อรา เชื้อราขาว พวกเชื้อราที่เป็นโคจิพวกนี้อยู่ครับ ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับเชื้อเห็ด ก็ถือว่า ใกล้เคียงกันครับ ในการควบคุมอุณหภูมิ นี่ครับ เครื่องพ่นหมอก ที่ได้ทำการพ่นออกมาหลังจากที่ความชื้นมันตกลงไปเล็กน้อย นี่ ก็ถือว่า โอเคครับ ควบคุมด้วยเทอร์โมมิเตอร์ เมื่อความชื้นมันตก เขาก็จะพ่นไอหมอก เข้ามาเพื่อให้มันกระจายความชื้น เดี๋ยวมาค่อยติดตามกันครับว่า นับจากนี้มันสิเป็นจั่งใด ก็สิทยอยลงอัปเดตให้พี่น้องเราได้รับชมแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็แวะมาอัปเดตให้พี่น้องเราได้เบิ่งก่อนที่ไปทำงานครับ อัปเดตให้ทุกๆ หนึ่งถึงสอง วันครับ มันจะได้เห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนของเชื้อเห็ดในการเดินเชื้อของเขา มันจะได้เห็นชัดเจนครับ ว่าความแตกต่างแต่ละมื้อ มื้อเว้นมื้อ มันสิมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ